สวัสดีครับท่านผู้ชม เจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้เจอกันในรถ <laughs> อ่ารถผมใช้วีโก้นะ รถกระบะเนาะเป็นหลัก เอ่อคราวนี้มันมีเสียงดังครับเวลาเปิดแอร์นะ มันก็เป็นได้นานแล้วล่ะแต่ผมไม่มีเวลาทำสักทีนะฮะ คราวนี้ไปปรึกษาน้องน้องก็แนะนำว่าให้รื้อคอนโซลออก เพื่อดูว่าข้างใน พัดลมที่มันเป่าลมแอร์เนี่ย อาจจะมีเศษไม้ เศษ กระดาษอะไรไปติดนะมันก็เลยเสียงดัง คราวนี้ผมรื้อแล้วล่ะรื้อแต่ว่าผมถ่ายถ่ายทีหลังเนาะเพราะผมไม่รู้ว่ามันรื้อยังไงแล้วก็ ก็เลยลองทำก่อนเผื่อว่าคนที่ดูคลิปนี้จะได้ไม่ผิดพลาดเหมือนผม <laughs> อ่าลองดูนะฮะ เดี๋ยวเปิดก่อนแป๊บนึง เปิด อันนี้เสียงน้อยลงนะฮะเสียงน้อยแล้วแต่ก่อนมันจะดังแก๊สเป็นเสียงกระดาษเลยนะฮะ มันมีเสียงกระดาษและเสียงไม้เพราะว่า ผมรื้อออกไปแล้วอย่างที่ว่าเนี่ยฮะ เศษพวกนี้ฮะเสียงใจไม้เศษอะไรอยู่ในใน ในตัวแอร์นั่นแหละฮะ ในตัวแอร์นั่นแหละ คราวนี้ถอดยังไงอ่าเดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ดูนะ จำไว้นะฮะถอดแอร์เครื่อง พวกนี้นี่ ถอดแค่น็อตสามตัวนะฮะ สามตัวล่างเนี่ยฮะ มันจะมีสามตัวล่างสุดนะ ดูดีๆนะก้นมันหนึ่ง สองสามเนี่ยฮะมันจะมีสามตัวฮะ เอาง่ายๆสามตัวล่างสุดเนาะ อันนี้มันมืดเนาะผมก็ไม่รู้ว่าถ่ายไงวะ เห็นไหมเนี่ย อ๋อนี่ไง เนี่ยฮะ อ่าเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเลยสามตัวล่างสุดหนึ่ง สอง สามนี่นะฮะ สามตัวล่างสุดนะฮะจำไว้นะฮะสามตัวล่างผมไปถอดมั่วเลยตัวหนึ่งถอดไปหมดเลยนะฮะไม่ถูกนะฮะ ก็ถอดแค่สามตัวนะสามตัวล่างสุดเนี่ยฮะ ล่างๆเลยสองสามนี่เลยล่างๆนี่เลยฮะ สามตัวเนี่ยฮะล่างสุดนะฮะ คราวนี้ นอกจากตัวนั้นถอดตัวนี้ดูด้วยนะฮะฟึบ ตัวนี้ฮะถอดไม่ยากฮะตัวนี้มันจะมี ตัวล็อกเนี่ยฮะมันจะเป็นตัวล็อกอย่างเงี้ยฮะ เห็นไหมตัวล็อกหนีบเนี่ยฮะ เนี่ยกระบะเราก็จะเป็นตัวล็อกหนีบครับดึงเลยนะไม่ต้องกลัวนะ คราวนี้มันจะมีเนี่ยฮะตัวนี้ก็มีส่วนนะ มันจะมีตัวกรองแอร์นะฮะ ไส้กรองแอร์เนาะก็เป็นไส้กรองกระดาษธรรมดานี่แหละ อันนี้ก็ถอดเลื่อนไปเลื่อนมานี่นะเนี่ย เนี่ยเพราะว่ามันจะมีตัวล็อกตัวนี้ ติดอะไรอ่ะ ผมไม่ค่อยจะเอาเนี่ยฮะ เนี่ยฮะตัวนี้ก็มีส่วนเพราะว่าผมก็เลื่อนมาปุ๊บ กล่องแอร์เปิดให้ดูแล้วกันจริงๆตัวนี้ต้องเปลี่ยนนะมันไม่กี่บาทนะซื้อใน Shopee ก็หกเจ็ดเจ็ดสิบนี่เองนะ อันนี้ผมทำความสะอาดแล้วเหมือนกันอันนี้ก็สกปรกนะ ไม่รู้จะฝุ่นจะอะไรจะ ส่วนใหญ่จะเป็นเศษใบไม้เศษกิ่งไม้นะเต็มเลยนะ ก็ทำความสะอาดนะฮะ คราวนี้อ่ะ เนี่ยฮะรื้อสามตัวนี้ เอ่อ เดี๋ยวผมจะลองหมุนหมุนดูเนาะ มันจะเห็นไหม อืมสามตัวล่างสุดฮะ ตัวล่างสุดหนึ่งสองสามแต่ตัวนี้ไม่ใช่นะอันนี้ล่างสุดจริงๆนี่ไม่ใช่มีตัวเดียวที่เป็นล่างสุดที่ติดกับมอเตอร์อันนี้ไม่ใช่นะ เป็นสามตัวล่างสุด ข้างๆเนี้ย เนี่ยตัวหนึ่ง สอง ไหนล่ะ มันแคบนะอ่านี่สองนะ แล้วก็สามนี่นะ ตัวนี้ไม่ใช่นะฮะนี่ตัวนี้ติดมอเตอร์ล่างสุดจริงๆนี่ไม่ใช่นะ แต่เป็นสามตัวล่างรอบๆนี้นะ โอเคฮะเดี๋ยวผมขอถอดก่อนเพราะว่ามันถ่ายยากทั้งถอดทั้งถ่ายเนาะ ครับผมผมถอดแล้วนะฮะ นี่ฮะ มันจะเป็นพัดลมลักษณะนี้เนาะ นี่ฮะ ก่อนที่ผมจะทำความสะอาดเนี่ยตรงนี้มันสกปรกมากเลยนะฮะแล้วก็มีใบมุ้งใบไม้อะไรเต็มอย่างตรงนี้ฮะ ผมก็เลยเคาะออกทำความสะอาดแล้วนะฮะกระจงกระจายอยู่นะ นี่ฮะพวกเกิดเสียงดัง แล้วมันจะมีมอเตอร์ไฟฟ้า อยู่ตรงนี้ฮะ ตัวนี้แหละนี่ มันจะเป็นสนิมนะก็คือดูตรงนี้แหละแกะดูตรงนี้นี่ จะเป็นสนิม สาเหตุหนึ่งนะฮะเนี่ย เนี่ยฮะคราวนี้ เมื่อกี้ผมไม่ได้ไปซื้อน้ำยากันสนิมมาคราวนี้ผมไปซื้อแล้วล่ะ ผมก็เลยจะทำความสะอาดตรงนี้ ด้วยน้ำยากันสนิมนะครับ เดี๋ยวไปถอดขั้วตัวนี้แล้วก็สายไฟไปปะ ทำความสะอาดข้างนอกเนาะ คือครับมอเตอร์ตัวนี้ไม่ต้องถอดฮะ มันถอดยาก ผมไม่แน่ใจว่ามันถอดได้หรือเปล่าไม่แนะนำนะ เพราะผมงัดแล้วมันดัง เนี่ยจะถอดมอเตอร์กับแกนได้ออก ดังแกกเหมือน พลาสติกแตกเลยนะฮะงั้นพวกนี้ก็ไม่ได้ แต่เอาอะไรแง่ๆออกนะตัวนี้มันจะเป็นเหมือนนะ ตัวที่ใส่ถ่านเนาะ เนี่ยฮะแล้วมันจะมีมอเตอร์อะไรอยู่ข้างในเนี่ย ขดลงขดลวดเนี่ยอันนี้ผมทำความสะอาดแล้วล่ะ คราวนี้มันมีสนิม อาจจะเป็นส่วนหนึ่งเนาะสาเหตุ ก็เลยลองฉีดนะ ดูว่าความสกปรกมันมีไหม โอ้โห ดำหมดเลยนะ น้ำดำมืดเลยนะ ดูท่านผู้ชม นี่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะ ไม่กี่บาทนะฮะ อันนี้ผมซื้อมา หกสิบเก้า บาทที่มิสเตอร์ไดนะ ดี ไอ วาย นะ ก็ลองดูนะ ถ้าใครไปซื้อนะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้ผมถ่ายเพื่อ รีวิวสำหรับผู้ที่จะถอด ล้าง ทำความสะอาดดูนะฮะ ว่ามีสิ่งอะไรที่เข้าไปอยู่ไหม แล้วก็สนิมตัวนี้นะฮะ แนะนำนะฮะ คราวนี้ถ้าฉีดเสร็จก็ถ้าใครมี ปืนลมหรือว่าอะไรเป่าให้มันแห้งสะอาดก็โอเคนะฮะ โอเค ผมขออนุญาตไปทำความสะอาดก่อนแล้วกัน มันจะมืดแล้วนะ ผมถอดล้าง แล้วครั้งหนึ่งผมก็เลยมาทำรีวิวย้อนหลังนะฮะ เผื่อใครที่จะ ถอดน็อตผิดพลาดนะ ผมย้ำนิดนึงก็คือมีน็อตถอดแค่สามตัวนี้นะ เนี่ยมีแค่สามตัวนี้นะ ก็คือสามตัวล่าง สุด ที่รอบกลมๆตัวนี้นะฮะ ส่วนล่างสุดจริงๆคือท้องตัวนี้ไม่ต้องถอดนะฮะ น็อตตัวนี้ไม่ต้องถอดครับ ย้ำแค่นะฮะ ถอดง่ายนะครับ โอเคครับ ผมเราไปถอดมั่วม้วนปุย ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขออนุญาต ทำความสะอาดแอร์ก่อนนะครับคงจะเสียงคงจะลดขึ้นนะครับเพราะว่ามัน มีทั้งใบไม้มีทั้งอะไรมีไอ้สนิมตัวนี้ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าใครไม่อยากเสียเงินก็แนะนำให้ดูนะแนะนำให้แชร์กันด้วยนะครับ